ดังนั้นไตรมาสเนี้ยราคาหุ้นจะสูงขึ้นและค่าเงินก็จะแข็งตัวมากขึ้น
คุณทำให้ผมเป็นไอ้โรคจิตต่อหน้าคนอื่นน่ะ
อยากจะไปดื่มด้วยกันไหมคะ แค่เราสองคนคืนนี้อะค่ะ
ดังนั้นไตรมาสเนี้ยราคาหุ้นจะสูงขึ้นและค่าเงินก็จะแข็งตัวมากขึ้น ดูได้จากสไลด์นี้เลยนะคะ ขวัญคุณเป็นอะไรอ่ะ
เต้อะค่ะ เต้เขาเอาขามาเขี่ยฉันใต้โต๊ะอะ
ผมเปล่านะครับ ผมแค่สับสนระหว่างขาคนกับขา
ขาใครคะ ขาเขาเหรอ
ผมคือผมแค่
พอพอได้แล้ว ฉันไล่คุณออก
ว่าไงนะครับ
ฉันจะไม่ยอมให้มีการคุกคามเกิดขึ้นในบริษัทนี้เด็ดขาด
เนยคือผมคุณก็รู้ว่า
ออกไปได้แล้วออกไปสิ ถ้าหากว่าที่บริษัทรู้ความลับของเราสองคน มันจะมีผลต่อหน้าที่การงานของฉัน เพราะฉัน ทุ่มเทให้งานมาครึ่งชีวิต ไปโดยไม่รู้ตัว ฉันชื่อเนย แล้วนี่ คือเรื่องราวความรักของฉัน แต่
สวัสดีค่ะหัวหน้า
แต่แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป
เนย คุณทำอะไรของคุณน่ะ
ฉันขอโทษ
เราคบกันมาสองปีนะ สองปีแต่คุณทำอะไรลงไปอ่ะ คุณทำให้ผมเป็นไอ้โรคจิตต่อหน้าคนอื่นน่ะ
แต่ฉันเป็นหัวหน้างานนะ คุณก็รู้หัวหน้างานไม่สามารถคบกับพนักงานได้อะ
แต่เรารักกันนี่ แล้วมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ
ถ้าเกิดว่าบอสรู้เรื่องนี้ล่ะ ฉันก็ต้องตกงาน คุณเคยคิดบ้างไหมอะ
ใช่ คุณพูดถูก งั้นเราเลิกกันเถอะ ผมจะไปหางานใหม่เอง คุณจะได้ไม่ต้องตกงาน
แต่เดี๋ยวก่อน เอางี้ดีไหม เดี๋ยวฉันหางานใหม่ให้คุณ เอาให้ดีกว่าเดิม เอาให้ดีกว่าที่นี่เลยอะ
เนย คุณไม่ต้องมาช่วยผมหางานใหม่หรอก คุณหาแฟนใหม่เถอะ
แต่ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันแทบจะยืนไม่ไหว นี่ฉันทำอะไรลงไป ฉันจะยอมปล่อยให้เขาจากไปแบบนี้จริงๆหรอ?
ฉันทุ่มเวลาครึ่งชีวิตไปกับงาน แต่ฉันกลับมีความสุขแค่เวลาที่ฉันได้อยู่กับเต้ เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันไม่เบื่อที่ทำงาน
คุณจะไล่ผมออกก็ได้นะ
อะไรเหรอคะ
เพราะว่ายังไงก็อยากคบกับคุณอยู่ดี
วันนี้ฉันดูแย่มากเลยอะ
คุณเนี่ยนะ คุณน่ะสวยที่สุดในโลกแล้ว
เขาเป็นคนเดียว
ผมรักคุณมากนะ
ที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ทำไมถึงเลือกฉันล่ะ ขวัญเขาสวยกว่าตั้งเยอะเลยนะ
พนักงานบัญชีคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
อืม ก็ผมอยากคบกับหัวหน้ามากกว่า
และฉันกำลังจะเสียเขาไปเพราะงานของฉัน
ฉันว่าที่คุณเนยอ่ะทำกับเต้อ่ะเกินไปนะ
ฉันว่าไม่หรอกแก เพราะยังไงอ่ะคุณเนยอ่ะต้องหาทางช่วยเต้อยู่ดีแหละ
อืมก็จริงอ่ะเพราะทางออฟฟิศเนี้ยเขารู้กันหมดแล้วยกเว้นแต่บอสอะ
ฮะ ว่าไงนะ นี่ทุกคนรู้เรื่องกันหมดแล้วเหรอ แล้วทำไม ฉันต้องทิ้งหัวใจตัวเองด้วยล่ะ ฉันนี่มันโง่จริงๆเลย
ก็สองคนนั้นน่ะเล่นไปไหนมาไหนด้วยกันซะขนาดนั้น
อืมสงสารก็แต่เต้เนาะ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าโกรธฉันเลยนะคะ ที่เมื่อกี้ฉันบุ่มบ่ามโวยวายไปอ่ะฉันอะแค่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ทุกคนที่เนี่ยเขาก็รู้เรื่องคุณกันหมดนะคะ ฉันเองอ่ะก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับหัวหน้าตัวเองหรอก
ครับ ผมเข้าใจ ผมดีใจนะที่คุณไม่ได้มองผมเป็นโรคจิตอะ
เออเต้ ตั้งแต่ที่คุณเนยไล่คุณออกอ่ะคุณสองคนไม่ได้กลับไปคบกันใช่ไหมคะ คือ อยากจะไปดื่มด้วยกันไหมคะ แค่เราสองคนคืนนี้อะค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมยังรู้สึกกับเนยอยู่เลยอ่ะ ผมยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่
แต่ฉันอยากจะทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นนะคะ
ขวัญ ทำไมเธอไม่กลับไปทำงานที่โต๊ะล่ะ เหลือบัญชีตั้งหลายเล่มเลยนี่ ที่เธอยังไม่ได้สรุปให้ฉัน
ฉันแค่มีเรื่องอยากจะคุยกับเต้เขาอะค่ะ
ฮะเหรอ งั้นตอนนี้เธอก็คุยเสร็จแล้วนี่ ถึงตาฉันคุยบ้างนะ
ค่ะ ขอโทษค่ะคุณเนย
เต้ รอฉันตรงนี้แป๊บนึงนะ ทุกคนคะ ฟังทางนี้ก่อนนะคะ ฉันขอรบกวนเวลาของพวกคุณสักหนึ่งนาทีค่ะ มันอาจจะฟังดูโง่ แล้วก็ไม่เป็นมืออาชีพเลยนะคะ ที่จะมีความรักในที่ทำงาน แต่มันอาจจะดูโง่กว่า ถ้าฉันยอมทิ้งผู้ชายดีๆ เหมือนกับคุณ เต้ ฉันควรจะยินดีกับความรักของเรา แต่ฉันก็ปิดมันเอาไว้ ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะ คุณให้อภัยฉันได้ไหม ฉันมันโง่เองแหละ แต่ฉันก็รักคุณมากๆเลยนะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนย นี่เธอมีแฟนในที่ทำงานงั้นเหรอ
คือคุณเฮดคะ คือว่า
ฟังนะ คุณรู้ไหมว่ามันจะมีผลอะไรตามมาบ้าง คุณต้องจบความสัมพันธ์ตอนนี้ และเดี๋ยวนี้
เอาเถอะ พูดอีกสิคะ เอาเลย ฉันคงไม่ได้ยินคำนี้มานานมากแล้วล่ะค่ะ
ได้ งั้นผมไล่คุณออก ออกไปซะ ออกไป
เต้คะ เราไปกันเถอะค่ะ ถึงเวลาแสดงรักแท้ของเราแล้ว แล้วก็ถึงเวลาเริ่มธุรกิจคู่แข่งแล้วล่ะค่ะ
นี่เธอว่ายังไงนะ
ธุรกิจครอบครัวนะครับ
ดูอะไรกัน กลับไปทำงาน กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองสิ
ความรักมันสูญเสียไปได้ง่ายๆ และยากที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิม แต่เราทั้งคู่ก็กลับมารักกัน